ขอเสียงปรบมือให้กับอุบลราชธานีและอำนาจเจริญ
ค่ะรายการที่ไม่เกิน สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัม จังหวัดอุบลราชธานีพบจังหวัดอำนาจเจริญ
เอาครับคู่สุดท้ายปิดฉากปิดจ็อบนะครับ ของ รายการชิงแชมป์นะครับตอนนี้ชิงแชมป์อีสานครับนะครับ เพื่อ ค้นหาทีมที่จะต้องไปร่วม ฉลามชนเกมนะครับ รู้ทางทุกอย่างนะ รู้ รู้ทางกันดีครับ ทาง อำนาจเจริญ ตัวจะเล็กกว่านิดนึงแต่ว่าด้วยสปิริตด้วยเทคนิค ดูนะครับอำนาจเจริญ มีลูกล่อลูกชนครับ อ่ะ งดใช้เสียงครับให้กรรมการให้สัญญาณครับ โอ้โห กองเชียร์นั่งไม่ติดเลยนะ เกมเริ่มครับ โอ้โหอุบลมาเลยครับ อุบลมาแล้วครับดูคอร์สครับโอ้โห ทางนั้นไม่ครับทางนั้นไม่ตีครับปล่อยให้ดึงเลยครับรั้งครับ โอ้โหทิ้งตัวทิ้งตัวลงลึกเลยครับ โอ้โหรั้งสุดๆครับ สาวอุบลจะจบได้ไม่ได้ครับตอนนี้ครับ อุบลจะจบได้ไม่ได้อำนาจนี่ รับอย่างเดียวครับ รับครับ โมเมนตัมมาที่อุบลครับเหลืออีกเหลืออีกเมตรห้าสิบครับเอาละครับอำนาจจะดึงกลับครับ อำนาจจะดึงกลับครับอุบลไหวไม่ไหวครับอุบลลากมาแล้วครับจะจบได้ไม่ได้จะจบได้ไม่ได้ตอนนี้อำนาจจะดึงกลับครับ อำนาจว่าไงครับโมเมนตัมมาอยู่ที่ฝั่งอุบลอุบลอุบล เรียบไม่เรียบเรียบไม่เรียบเรียบไม่เรียบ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 เรีย ตัวสุด ปล่อยให้ดึงครับ การทิ้งตัวลงไปเนี่ยคุณดูนะครับ เมื่อคืนนี้จัดหนักนะครับ กิน เอาละครับ ทางอุบลจะปิดได้ไม่ได้ หรือจะไปยื้อกันที่เกมที่สามครับ อยู่ที่สาวอำนาจเจริญ กลางนะครับ <laughs> อุบลนี่มีตัวผู้เล่นที่เหลือจากตัว เดิมๆก่อนโควิดอยู่สองตัว มีตัวหน้ากับตัว ตัวที่เจ็ดนะครับ เหลือตัวเจ็ดจำได้ <laughs> โอเค สนับสนุนโดยปั๊มเอสโซ เอาละครับเอสโซครับ เอาละครับตอนนี้ครับ เอสโซเจอปั๊มบางจากครับ เอาละครับมาสู้ครับ รอบนี้ รอบนี้อำนาจเจริญมาสู้นะครับแต่ตอนนี้โมเมนตัมมาทางอุบลครับโอ้ยอุบลลากยาวเลยครับ เอาละครับโอ้ดูโค้ชครับโอ้ acting ครับ เกินไปแล้วครับ โอ้ ปิดจับปิดจับ โอ้โห ยินดีกับทางอุบลราชธานีครับโอ้เป็นกำลังใจต่อครับให้กับสาวน้อยอำนาจเจริญครับ โดยสามสิบสี่วินาทีครับสำหรับเกมที่สองครับ เหรียญทองกลับไปอยู่ที่ อุบลราชธานีเหมือนเดิมครับ คืออุบลอำนาจเจริญนั้นน้ำหนักน้อยสุดนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ยอมรับน้ำใจของทางอำนาจเจริญครับ ขนาดตัวเล็กขนาดนี้ยังเข้ามาชิงได้เลยครับ โอ้ยินดีด้วยกับป๋าสายันแล้วก็ ไปทั้งคู่ครับไปชลบุรีด้วยกันครับจองที่พักด้วยกันเลยนะครับ